สวัสดีเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดให้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot เยียวยาจิตวิญญาณผ่านไพ่สู่การตื่นรู้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่สายจิตวิญญาณ เป็นพลังงานโดยรวม อาจจะตรงทั้งหมด อาจจะตรงบางส่วน หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เลือกรับแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่เป็นบวกไปนะคะ หากใครฟังแล้วอึดอัด ฟังแล้วไม่เข้าใจก็กดเลื่อนผ่านได้เลย ขอขอบพระคุณการสนับสนุนช่องทุกๆช่องทางนะคะ ทั้งการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ จินมีห้อง Open Chat นะคะ เพื่อนๆสามารถจิ้มที่ลิงก์หน้าช่องได้เลย แล้วก็เข้าไปร่วมพูดคุยกับเพื่อนๆสมาชิกชาวจิตวิญญาณได้เลยนะคะ เราไปดูกันก่อนนะคะว่าพลังงานของเพื่อนๆเป็นใครกันบ้างค่ะ จินยังไม่มีหัวข้อนะคะ ให้ไพ่เป็นหัวข้อให้นะคะ กำลังวังชา กุญแจ กำลังวังชา นะคะ ใฝ่ฝัน อบอุ่น สดใหม่ ลี้ภัย แม่ งานฝีมือ ร่ำเรียน ปกป้อง สดชื่น คุณได้พบกุญแจสำคัญ แล้วก็รวบรวมพละกำลัง ที่จะก้าวไปสู่ความฝันของตัวเอง นะคะ เป็นสิ่งที่เฝ้า พิจารณาหรือเป็นสิ่งที่ เป็นที่ เป็น เป็นสิ่งใหม่ๆ นะคะ หลังจากที่คุณได้พยายามทำ เอ่อ เยียวยาตัวเอง คุณจะได้พบพลังงานที่ ที่ใหม่ คือเป็น เป็นเรื่องใหม่อะค่ะ หลังจากที่คุณได้ผ่านการเยียวยาตัวเองแล้ว คุณจะพบ ความรักของ ของความเป็นแม่อะค่ะ มองว่าเป็นเรื่องรักไร้เงื่อนไขอะค่ะ รักแล้วปล่อย ความสดใหม่ที่คุณได้พบนะคะ ความ ความรักของความเป็นแม่คือ เป็นผู้ให้ รักไร้เงื่อนไข รักแล้วปล่อย รักแล้วไม่คาดหวังเพื่อจะให้มีสิ่งต่างๆกลับเข้ามานะคะ เนี่ย คุณได้ผ่านการลี้ภัยผ่านการเยียวยาตัวเองจนเข้าใจถึง ถึงสภาวะของความเป็นแม่คือความรัก ความรักที่ไร้เงื่อนไข พยายามฝึกฝน ฝึกปรือในเรื่องของ ความรู้ความสามารถ หรือความพิเศษเฉพาะด้านที่คุณมีอะค่ะ กำลังฝึกฝนอย่างหนัก นะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มองว่าเป็นพลังงานที่กระตุ้นที่จะทำให้ทำในเรื่องใหม่ๆนะคะ พลังสดใหม่ในตัวคุณก็เป็นไปได้นะคะ พลังอันสดใหม่ พลังอันยิ่งใหญ่ในตัวคุณนะคะ เราไปดูไพ่ทาโร่กันนะคะ ใบนี้หงายละ ใบนี้หงายละ คุณผ่านผ่านการ เสียสละในเรื่องของเงิน ผ่านความ ทุกข์เข็ญมาแล้วในเรื่องของการเสียสละในเรื่องทรัพย์นะคะ ผ่านความสูญเสียผ่านความเศร้าโศก ผ่านความเสียใจแล้วก็ได้เดิน คุณ คุณได้เสียสละทรัพย์ ก้อนหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัว นะคะ คู่รักคนรัก คุณได้เสียสละทรัพย์ก้อนนั้น แล้วก็ได้เดินออกจาก กองของความทุกข์นั้นแล้วนะคะ คืออาจจะยังมีพลังงานตกค้างในเรื่องของความเสียดาย ความสูญเสีย ทรัพย์ที่เสียไปแล้วยัง ยังมีการหมกมุ่ง หมกมุ่นอยู่กับ กับ ทรัพย์สมบัติก้อนนั้นอยู่ แต่ว่าใน ณ ณ ขณะเวลานี้แล้ว คุณ คุณเข้าใจแล้ว แล้วคุณก็ได้เดินออกจากพันธนาการด้านนั้นแล้วนะคะ เพื่อไปสู่งานที่มีแต่ความมั่นคง เป็นผู้นำในเรื่องของงาน เพื่อไปเจองานใหม่ๆ นะคะ งานที่มั่นคง เป็นการหยิบยื่นและมอบโอกาสให้นะคะ จะมีคนมาหยิบยื่นให้นะคะ ในเรื่องของงาน มีทางเลือกต่างๆมากมายเข้ามาในเรื่องงานนะคะ โอกาสของคุณมันมาถึงแล้ว ทุกๆอย่างกำลังจะจบลงนะคะ ผ่านการเสียสละผ่านการสูญเสียนะคะ แล้วคุณได้เดินออกจากพันธนาการด้านนั้นแล้ว แล้วก็ไปเจองานใหม่ๆนะคะ ที่เป็นรากฐานของความมั่นคง เป็นการมอบให้ มี มีงานเข้ามาเยอะแยะ หลังจากนี้จะมีงานเข้ามาอย่างล้นมือเลยนะคะ มันจบลงแล้วล่ะค่ะ ทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตกำลังจะเข้ามานะคะ จากเรื่องงานที่เรา จาก จากช่องทางหรือเรื่องงานที่มีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้นะคะ อาจจะเป็นเจ็ดช่องทางก็ได้นะคะ ทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตที่เป็นของคุณนะคะ กำลังจะวนกลับมาให้นะคะ มาจากการทำงานของคุณนั่นแหละนะคะ มาจากงานใหม่ๆที่คุณคิดจะทำเนี่ยค่ะ หรือคุณอาจจะจะทำไปแล้วก็ได้นะคะ งานฝีมือ เป็นงานที่คุณ รัก ตั้งมั่นตั้งใจที่จะฝึกฝนแล้วก็ร่ำเรียนเพื่อที่จะ เพื่อที่จะทำนะคะ แล้วก็พยายามอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ไม่ เป็น เป็นงานที่เป็นเฉพาะตัวในพื้นที่ของตัวเอง หรืออาจจะเป็นกิจการของตัวเองก็เป็นไปได้นะคะ เป็นการช่วยเหลือผู้คนก็เป็นไปได้นะคะ งานด้านนี้นะ การช่วยเหลือผู้คนของคุณนั่นแหละจะนำทรัพย์ก้อนนี้เข้ามาให้คุณนะคะ จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณเลือกอย่างมากมายเหลือเกินนะคะ งานจะ งานใหม่ๆจะเข้ามาอย่างล้นมือนะคะ อย่างนี้ดีกว่าเนาะ หัวข้อของเราเนาะ อ่า ดูไพ่จักระสักห้าใบนะคะ งานใหม่ๆจะเข้ามาอย่างล้นมือนะคะ เป็นตัวเลือกมากมายเลยนะคะ เลือกไม่ถูกเลยทีเดียว เจ็ดถ้วย เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุม ชาวราศีพฤษภนะคะ The Hierophant เป็นงานที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คนแล้วอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เป็นเรื่องงานเลยนะคะ เป็นทางเลือกของเรื่องงาน หรือจะเข้ามา งานจะเข้ามาอย่างล้นมือมากเลยอะค่ะ เพราะคุณได้เดินไปสู่งานที่มั่นคงแล้ว เปลี่ยนหัวข้อเป็นการงานที่มั่นคงกำลังจะหลั่งไหลเข้ามานะคะ ให้คุณเลือก และจะนำมาซึ่งทรัพย์ก้อน ก้อนใหญ่ก้อนโตด้วยค่ะ นำความมั่น มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มาให้นะคะ และงานที่คุณทำจะเป็น เป็นประโยชน์ เป็น เป็นประโยชน์กับผู้คนนะคะ ให้ความรู้เป็นครูครูบาอาจารย์ก็ได้ เป็นนักถ่ายทอด เป็นนักพยากรณ์ เป็นนักฮีลนะคะ เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ เป็น เป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะคะ เป็นการมอบให้นะคะ เป็นการวนกลับของงานของพลังงานของคุณนะคะ งานที่ ที่มั่นคง เข้ามาอย่างเยอะจริงๆนะคะ งานจะหลั่งไหลเข้ามา การงานที่มั่นคงจะหลั่งไหลเข้ามา ไม่ขาดสายเลยนะคะ มองว่าเป็นเรื่องงานของคุณที่ ที่คุณกำลังทำในพื้นที่ของตัวเอง แอบซุ่มแอบทำอยู่นะคะ งานจะมาจากตรงนั้นนะคะ The Strength นะคะ อาจจะเป็นช่องทางช่อง YouTube ก็ได้นะคะ งานของคุณจะเข้ามาจากด้านนั้นนะคะ งาน งาน งานที่มั่นคงนะคะ เป็นความรู้เฉพาะตัวความรู้เฉพาะด้าน เป็นการมอบให้จากครูครูบาอาจารย์นะคะ เจ็ดถ้วย งานที่มั่นคงกำลังจะหลั่งไหลเข้ามานะคะ และเป็นงานที่เรามีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆด้วยนะคะ เป็นงานเก่าๆเดิมๆ ก็เป็นไปได้ที่คุณเคยทำอยู่แล้วประสบความสำเร็จนะคะ แล้วงานที่คุณทำนะจะจะนำทรัพย์ก้อนโตมาให้ด้วยนะคะ งานที่มั่นคงกำลังจะหลั่งไหลเข้ามานะคะ แล้วก็นำทรัพย์ก้อนโตมาให้คุณด้วยนะคะ ทรัพย์ที่คุณ คุณคิดว่าจะได้ นะคะ พลังงานของเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ